สวัสดีครับน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจะเป็นจันทร์ครับ
ผมว่าจะชวนน้าคุยตั้งนานแล้ว เอ่อ เรื่องของการทำโพลในบ้านเราเนี่ยน้าก็จบปริญญาเอกมา มันต้องทำผ่านการทำโพลมาอยู่แล้วใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำโพลเนี่ยผมว่าตั้งแต่คนสมัยเรียนปริญญาโทเนี่ยก็ต้องเริ่มทำแล้วล่ะครับคือจริงๆเราแล้วกันนะเรียกว่าคือคนที่ทำทฤษฎีเอ่อทำทฤษฎีทำวิจัยหรือว่าทำวิทยานิพนธ์ที่เป็นโดยเฉพาะพวกที่เป็นแบบเอ่อเราเรียกว่าเป็น
ใช่ใช่ อืม
quantitative อ่ะคือเป็น
อ่า เชิงปริมาณ
ปริมาณ
เชิงปริมาณแปลเป็นไทย
ปริมาณ พวกนี้จะต้องทำวิจัยหมดนะครับซึ่งหลักการมันคล้ายๆกับโพลแหละคือมันต้องแบบสอบถามนึกออกมามี
ครับ
sampling size มีอะไรก็แล้วแต่ทีนี้กลับมาเอาเข้าประเด็นแล้วกันนะคือโพลเมืองไทยอ่ะผมว่ามัน คือโอเคผมเข้าใจนะตอนสมัยคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกอ่ะ
เออ
สมัครถามว่าโพลอะไรของมึง เห็นมาถามกูเลย
<chuckles>
เออผมบอกว่าแหมลุงหมักมันการทำโพลเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงไม่ได้ลุงหมากลุงหมากต้องเข้าใจ มันก็ถามไปแบบพูดง่ายคือ ไม่เฉพาะเจาะจง
อ่า
คือคือวันนี้เราไม่ไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันเดี๋ยวไม่งั้นเวลาเราไม่พอจริงๆเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันก็จะอย่างเช่นผู้ชายอายุเท่าไหร่ อยู่อยู่เขตไหนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเฉพาะเจาะจงแต่จะมาผู้ชายต้องเป็นน้าพีรพัฒน์เนี่ยไม่ได้
อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ อืม
ไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบโอเคน้าอยู่ในเลนส์นั้นอายุเท่านี้นะครับงานประมาณนี้พักอาศัยที่นี่
อ่า
เอ่อประมาณนี้อย่างเงี้ยเราก็จะถามใช่ไหมแต่ปกติแล้วการทำโพลในเมืองไทยเนี่ยถ้าทำดีๆผมว่ามันก็ไว้ใจได้นะนะเพราะแกหลอกแกก็ทำไว้ใจได้แต่บ้านเราเนี่ยขอโทษนะในฐานะที่
อืม
<laughs> เคยเคยคุมนักศึกษา แล้วก็คือตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมก็เคยรับจ้างเอ่อพวกนักวิจัยอ่ะเขาให้มาสี่สิบชุดสี่สิบชุดเขาให้ชุดละแปดบาทสมัยก่อนก็ย้อนหลังประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ชุดละแปดบาทสี่สิบชุดก็ไม่น้อยนะนะอะไรประมาณนี้
อ่า สามร้อยกว่าบาท อืม
บางทีเราก็บางทีเราก็น่าทนกันนะนะมันหาคนไม่ได้แล้วมันต้องรีบส่งบางทีกูก็สั่ง
อ๋อไอ้ที่ที่เข้าไปแบบเดินๆ แล้วก็พี่ครับช่วยกรอกแบบสอบถามหน่อยอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นเป็นโพลแบบโพล
อ๋อ
basic
อ่า อ่าอ่า
เป็นโพล แต่มันจะมีโพลบางอันอย่างเช่นคุณจะต้องไปคุยกับข้าราเอ่อข้าราชการ ซี นั้นนี้นี้อะไรเงี้ยอัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เริ่มเนี่ยแล้วที่สำคัญการทำโพลเนี่ยเขาไม่ให้ถามชื่อนึกออกไหมนะ
อืม อืม
พอมันไม่ได้จริงบางทีแล้วเขาบอก deadline มันคือวันศุกร์นี้ต้องส่งนะบางทีฉันก็มือซ้ายเป็นคนหนึ่งมือขวาเป็นคนหนึ่งเท้าขวา เท้าซ้ายเป็นคนก็เคยมีแล้วนี่ก็เราก็เคยทำแต่แต่ถ้าเป็นคนที่เคร่งครัดจริงเขาจะไม่ทำแบบนั้นตอนนั้นเราก็ยังพวกแบบหน้าบาหน้าไม่บางพอหน้าหนาแล้วก็อยากได้ตังค์ใช่ไหมอย่างโพลแบบนี้รับรองออกมาเนี่ยเละหมดทีนี้กลับมาโพลบ้านเราเอากลับมาให้เข้าประเด็นเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
ไอ้โพลล่าสุดที่นิด้าทำอ่ะผมว่านิด้าเนี่ยเขาก็เขาก็ยึด
อ่า
discipline พอสมควรนะแต่ผมดูผลแล้วมันว่ามันตลกอ่ะตรงที่ว่าอย่างเช่น
ทำไมเพราะอะไร
นายก ชื่อแพทองธารหมายถึงว่าสนับสนุนแพทองธารเป็นนายก
อ่า
แต่ถามว่าเลือกพรรคไหนเลือกพรรคประชาชนฉันก็โอ้น้ำเกา
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยน่าสนใจ มัน มันคืออะไรนะ มันคืออะไร
ว่ามันคืออะไรเราถามว่าเธอถามใคร
เออ
เธอถามใคร เออเธอถามคนคนเดียวกันหรือเปล่าถ้าคนคนเดียวกันตอบแบบนี้ผมว่าคนคนนั้นต้องสติไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว หรือว่าสมองสมองแบบโวไปครึ่งนึงคือถ้าคุณต้องการให้แพทองธารเป็นนายก คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วถ้าคุณทำถ้าคุณเป็นคนที่รู้เข้าใจการเมืองไทย
อืม
คนที่เป็นนายกคือคนที่พูดง่ายๆคือมีคะแนนนำสูงสุดในพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ ครับ
จริงไหม เออถ้าอย่างเงี้ยผมถามว่าอ่ามีคนเขาเถียงผมบอกว่าอ่าเขาอาจอย่างนี้ได้ไหมล่ะไปคุยกับเพื่อไทยเอ้ยประธานโทษเอ่อเพื่อไทยกับกับก้าวไกลหรือว่าประชาชนมาจับมือกัน
อา
แล้วแต่ว่าเอ่อพรรคประชาชนได้คะแนนสูงสุดแต่ยอมให้แพทองธารเป็นนายกผมไม่มีทางอ่ะ ผม ทางไม่มีทางไม่งั้นเนี่ย ก็มีคนมาอ้างผมเงี้ยบอกว่าก็อย่างตอนสมัยเอ่อตู่เป็นนายกผมบอกว่าอันนั้นมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติคุณเอามาทำแบบนั้นไม่
อืม อืม
คือถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมาจากตอนที่มันมาจากรัฐประหารแต่ตอนนี้ถ้าเข้าในโหมดเลือกตั้ง
อา
คนที่จะเป็นแกนนำรัฐบาลก็ต้องมีคะแนนเสียงสูงสุดจริงไหม
ใช่ ๆ
เออมันฟิกชื่อนายกไปแล้วว่าพรรคไหน เสนอชื่อคนไหนเป็นนายกจริงป่ะ มันสลับไม่ได้แล้วไงเออผมก็เลยดูโพลแล้วผมก็เลยงงๆกับชีวิตเล็กน้อยก็เข้าใจนะพยายามจะเข้าใจว่า
อืมจริง
เออแต่ว่าหลักหลักวิชาการเนี่ยผมว่ามันแหม่งแม่ง
อืม
ผมถามนะสมมตินะบอกว่าหรือถามคุณคนดูอ่ะแล้วต้องการจะให้แพทองธารเป็นนายกนะก็ต้องเลือกเพื่อไทยจริงไหม
อา ถูก ถูก
เออมันจะมาเลือกบอกว่าต้องการแพทองธารเป็นนายกแต่สนับสนุนเลือกพรรคประชาชนเป็น
ประชาชน
เอองั้นฉันก็เลยเอ้งงว่าตกลงหรือแพทองธารจะไปอยู่คนว่าหรือไงวะ หรือว่าพรรคประชาชนมันจะยุบมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเออเราก็เลยก็ตีความอีกร้อยอย่างนะครับเนี่ยออกไหม
อา หรือว่าเขาเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือเปล่านะ
เนี่ยหลักการ
เขาแค่ต้องการอยากจะรู้ว่าในใจเนี่ย คุณอยากให้ใครเป็นนายก แต่คุณต้องการเลือกใคร อย่างงั้นหรือเปล่า?
คือจริงๆอ่ะได้
แต่คำถามมันจะไม่โยงกันนะ ถ้าเป็นอย่างงั้นน่ะ
เออถ้าแต่ผมถามว่าแล้วในเชิงวิชาการข้อที่จริงมันเป็นไปได้ไงนะอ่ะผมอ่ะผมถามน้าใหม่ผม
อาๆ เนี่ย ๆ ผมถามน้าอย่างงี้ เวลาจะตั้งคำถามเนี่ย เอาแค่โพลพอนะ ไม่ต้องถึงขนาดงานวิชาการนะ
ครับ
เวลาตั้งคำถามเนี่ยมันต้องมีส่วนยึดโยงซึ่งกันและกันด้วยหรือเปล่า มันต้องมีกรอบอะไรไหม?
คือจริงๆใช่คือคือคำถามเนี่ยมันจะนำไปสู่คำตอบทีนี้เอาผมได้นะ
อา
คุณรักคุณรักสันคุณอยากจะเป็นอิสระใช่ไหมแล้วตกลงคุณอยากแต่งงานไหมตกลงอะไรของมึงคือถ้ารักอิสระอยากแต่งงานมันก็คือต้องไม่แต่งงานใช่ไหมนะ
อืม ใช่
หรือว่างั้นรักอิสระจริงแต่อยากแต่งงานด้วยงั้นแสดงว่ามึงก็จะเป็นชู้อย่างนั้น
อา อันนี้ก็ต้องเป็นกรอบนะ ถูกไหม?อืม
เออก็เราจะเอายังไงคือคือคือกรอบแบบมันต้องชัดคือสิ่งที่นิด้าโพลออกมาเนี่ย
อืม
ถ้าดูเผินๆเนี่ยผมว่ามันก็มันก็รับได้คือบางบางคนมาถามผมว่าเอาอย่างอเมริกาไงก็เลือก เอ่อพูดง่ายคือ Senate เลือก Senate ก็คือพวกเอ่อสว
อา
แล้วเลือกเอ่อเอ่อ lower house คือเอ่อพวกสสอีกพรรคหนึ่งผมบอกเข้าใจได้
ครับ
เพราะมันเลือกคนละครั้ง
อา
แต่อีเลือกประเทศไทยอ่ะอีเลือกนายก
มันเลือกครั้งเดียว
โอเคคือมันมีอย่างงี้ในในใบกรอกเนี่ยในใบกรอกเนี่ยโอเคมันมีมันมันมีพรรคจริงนะมันเลือกพรรคจริงป่ะ
อืม
มันจะจะเอาพรรคไหนแต่มันไม่มาถามมึงจะเลือกนายกคนไหนมันไม่ได้ในในนั้นไม่ได้บอกจริงป่ะครับคือเวลาคนที่ไปเลือกตั้งเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีมาเป็นสองสองเอ่อเขาเรียกอะไรสองสองใบ
อืม ครับ
ในยุคก่อน
ครับ
ไปครับแล้วบางยุคก็กลับมาใบเดียวอะไรประมาณนี้ทีนี้กลับมาถามอ่ะคือในนั้นก็จะบอกว่าเลือกพรรคกับเลือกคนใช่ไหมทีนี้เวลาเลือกคนในนั้นเนี่ยเอาพูดผิดพูดผิดเลือกพรรคกับเลือกเลือกเลือกเขต
เลือกเขตสสเขต
สส
อา
ปาร์ตี้ลิสต์เอออะไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยทีนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็เลยดูจะแหม่งแม่งตรงที่ว่าไอ้ปกติพรรคไหนที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ย
อืม
มันจะต้องได้นายกเป็นคนนั้นจริงป่ะครับ
จริง
เออส่วนมันก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วสสเขตผมบอกถ้าอีสสเขตเนี่ยมันได้คะแนนมาแต่ขณะเดียวกันพรรคตัวพรรคมันเนี่ยได้คะแนนน้อยกว่าเนี่ย
อา
เออยังไงอ่ะผมว่าอันนี้จะยังไงจริงไหมครับเพราะว่ามันต้องสสมัน
อืม
under พรรค
ใช่
จริงป่ะครับมันไม่ได้เลือกแบบอิสระว่าคุณอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีคุณใส่มาเลยงั้นอ่ะจบเพราะว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีมันมันผูกอยู่กับพรรค
ใช่
นายกมันผูกกับพรรคส่วนสสเนี่ยมันก็ under พรรค
ใช่
ใช่ไหมครับ
อืม
โอเคมันอาจจะมีบางคนบอกว่าเลือกคนเอ่อในกอไก่ขอไข่คอควายในในในเลือกแบบเป็นสสเขตแต่พอเลือกอีกพรรคหนึ่งผมว่าอันนี้ยังพอเข้าใจได้แต่มันจะระบุว่าเป็นนายกไม่ได้
อา อืม
จริงไหมครับเพราะไม่งั้นคุณต้องเขียนมาเลยว่าต้องการให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเขียนมาในใบเลือกตั้ง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้มันยังไม่มีมีแค่เลือกพรรคก็คือ
ใช่ๆ
Party List ใช่ไหมครับ
แล้วก็เลือก สส
เลือก แล้วก็เลือกสสเขตเท่านั้นเอง
อืม
เท่านั้นเองคือผมก็เลยเริ่มงงๆว่าเขาตั้งคำถามยังไงอะไรแล้วมันออกได้ยังไงเท่านี้คือคืออ่านแล้วคือถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็ไม่ก็ไม่คิดเยอะแต่พอพอคิดเยอะๆแล้วเราก็เลยเริ่มงงว่าอ้าวก็ในเมื่อผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะหลักการตัวเนี้ยทุกพรรคต้องเสนอชื่อนายกจริงป่ะครับ
ใช่ ๆ
ต้องเสนอชื่อจะหนึ่งสองสามว่ากันไปเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดจากนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าพรรคโอเคถ้าได้พรรคมาเยอะๆมันก็จะเป็นปาร์ตี้ลิสต์มาเยอะๆใช่ไหมครับเออและไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนไปไปเกี่ยวคือโอเคมันมีอยู่ยุคนึงจำได้ไหมที่พรรคเอ่อที่ได้เอ่อมันจะมีการตัดสสเขตออกไปกับคือคือถ้าไปดูอะถ้าคนที่ตามข่าวการเมืองมาเยอะๆเห็นว่ามันจะมีเอ่อบางบางพรรคที่แบบสสที่นั่งเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะต้องตัดสสเขตบางส่วนออกไปอะไรประมาณนี้นึกออกไหมมันจะมีการตัดส่วนหนึ่งเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นล้นคือสมมติพรรคพรรคกอไก่เนี่ยได้ทั้งปาร์ตี้ลิสต์มาเพียบเลยก็ได้สสเขตมาเพียบเลย
อืม อาครับ อืม อา
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันคนอื่นจะไม่เหลือแล้ว มันก็จะกลายเป็นระบบ
ก็ตัดทิ้งไปอืม
winner เออมันก็ต้องมาคละใหม่จริงไหมครับ เพราะว่าไอ้การที่ทำบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ย เพื่อถ้าจำได้อย่างตอนตอนที่สมัยตู่มาแรกๆ
อืม
พรรคกระจอยอะไรเต็มไปหมดเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ให้คะแนนทิ้งน้ำ เนี่ยไหมฮะ คือถ้าไม่
ใช่ใช่
คือมันต้องไปเวทน้ำหนักกันใหม่หมดเลย แต่ถ้าสมมติมันเป็นมาแบบใบเดียวเหมือนสมัยก่อน สมัยโบราณนะครับใบเดียวอันนี้คือจบ คือ
อืม
คือคือก็ไม่ต้องมาระบุว่าจะมีปาร์ตี้ลิสต์ไม่ปาร์ตี้ลิสต์ก็ไปเลือกเอาอย่างสมัยเราเด็กๆใช่ไหมก็จะแบบเลือกได้กี่เบอร์ เขตนี้เลือกได้กี่คนอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ว่า อันนั้นอันนั้นอาจจะสวิงได้ เพราะว่าบางทีน้าอาจจะชอบเหลิม แล้วเหลิมอยู่อีกพรรคหนึ่งแต่ขณะเดียวน้าอาจจะชอบชวน แต่เขตมันไม่ลง
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเริ่มปวด เกิดปวดศีรษะอยู่พอสมควรใช่ไหมแต่ว่า ในการเลือกจริงไหมครับ เพราะว่าเราเคยผ่านแบบยุคการเลือกแบบคนมาแล้ว เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันก็จะมีเอ่อชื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 ่อแล้วแต่ละคนเมื่อแต่ละพรรคแต่ละพรรคใช่ไหมครับ
ครับ
อันนั้นคือในยุคในยุคที่มันเป็นบัตรใบเดียว แต่พอยุคหลังมันเป็นปาร์ตี้ลิสต์คือเลือกเลือกพรรคอ่ะ
อืม อ่า
แล้วก็เลือกเอ่อเอ่อตัวเขตอ่ะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันต้องมานั่งดูแต่ประเด็นคือผมว่า
ครับ
ก็อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งคำถาม แล้วก็สงสัยคนไทยที่ตอบอ่ะคือผมว่านิด้าโพลเนี่ยเขาคงไม่ได้มั่วหรอกครับ
อืม
แต่ผมกำลังงงว่า ผลมันออกมาแบบนี้แล้วเขาจะแปลผลยังไงเท่านั้นเอง
อืม
เออเขาจะแปลยังไงเท่านั้นแหละว่าเฮ้ย อยากให้แพทองธารเป็นนายกคือสนับสนุนให้แพทองธารเป็นนายก แต่ เลือกพรรค เอ่อประชาชน
ประชาชนอืม
เองอ่ะแล้วเอายังไงอะครับ มันแสดงว่ามีอะไรอีหลักอีเหลื่ออยู่ในเนี้ย
อ่า
นึกออกไหมฮะคือมันไม่
สมมติสมมติสมมติว่าถ้าเกิดไม่มีคำถามว่าคุณจะเลือกพรรคอะไรเป็นอันดับแรกเนี่ยมันจะจบเลยใช่ไหมถ้าถามคำถามเดียวคือคุณอยากให้ใครเป็นนายกถูกไหม
ใช่ใช่อันนั้นจะจบเลยครับอยากให้
จบเลย
แต่ทีนี้ประเด็นคือการที่จะให้ใครเป็นนายกเนี่ย สมมุติอยากจะให้เสรีพิสุทธิ์เป็นนายกอ่ะผมถามว่าจะเออคะแนนไม่ได้อ่ะ
อ่า มันได้แค่ความอยากไง
ก็ใช่ไงมันเป็นแค่ความอยากแต่ว่าขณะเดียวกันคือถ้าจะมันคือถ้าเป็นความอยากเป็นยูโทเปียเป็นแบบเป็นแบบเลื่อนลอยไปเลยเป็นแบบ
อ่าว่าไปเถอะ
แต่ว่าในข้อเท็จจริงอ่ะมันต้องกลับมาผูกว่าคนที่จะเป็นอย่างเนี้ยอย่างปัจจุบันเนี่ย
อ่าอ่า
อาเนี่ยเขาเข้ามาเป็นนายกเนี่ยผมไม่ไม่ปฏิเสธในขบวนการนะครับ เพราะว่าเขามีชื่อเป็นปาร์ตี้เอ่อผู้ผิดเขามีชื่อเป็นปารีสปาร์ตี้ลิสต์ของของพรรคแล้วเขาก็มีเขาเรียกอะไรมีชื่อเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือ
ครับ อ่าเป็นแคนดิเดตอืม
คนใช่ไหมฮะมีเอ่อชัยเกษมใช่ไหมชัยเกษมมาไม่ได้ไปแล้วจบเอ่อโอเคก็มีแพทองธารมีเศรษฐาใช่ไหมครับ
เศรษฐาอืม
แต่เขายังอยู่ในนี้อยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไปด่าเขาไม่ได้เขาจะพ่อเขาจะเป็นนายกมาเก่าหรืออะไรเงี้ยด่าเขาไม่ได้เพราะเขามาแต่ไอ้ชนิดที่ผมกำลังตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติเลือกพรรคเสี่ยเท้งคือพรรค
อืม
ประชาชนเงี้ยเอาแล้วแล้วตกลงแพทองธารจะยังไงล่ะ เออเรื่องงงๆอ่ะมันเรื่องงงๆชีวิต
อ่ะ ได้ทิ้งเป็นคำถามไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ